แนะนำเว็บไซต์เติมเกมสุดคุ้ม EasyCard ใช้บริการได้หลากหลายช่องทางทางเว็บไซต์ easycard game top up dot com หรือจะเป็นช่องทางเพจ Facebook EasyCard Top Up สามารถเข้าไป inbox พูดคุยกับเขาได้เลย หรืออีกหนึ่งช่องทางที่ ไลน์ แอด แอดไปได้เลยที่ at easycard dot game ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมเติมเกมต้องเติมกับ EasyCard สะดวกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel DoiMaiDoi นะครับ วันนี้มากับเกม Ragnarok X Next Generation นะครับ วันนี้เราจะพามาดูกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ กิจกรรมสงครามหันสงกรานต์หรรษานะครับ แล้วก็มีกิจกรรมสงครามปืนฉีดน้ำนะ ว่าเราต้องทำยังไงบ้าง แล้วก็ต้องเล่นอะไรบ้างให้เราได้รางวัลนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เรามาดูหน้ากิจกรรมที่เข้ามาใหม่วันนี้นะ มีอยู่ สอง อันก็คือ Idol All Star นะครับ Idol All Star น่าจะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ระยะเวลากิจกรรมก็คือตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบสี่ นะ ก็คือให้เราอัปโหลดรูปส่วนตัวลงไป แล้วก็น่าจะให้เพื่อนๆโหวตนะครับ เหมือนกิจกรรมที่เคยผ่านๆมานะ ส่วนรางวัลที่มีก็จะเป็นพวก เอ่อ เหรียญเพชรนะครับ อันนี้ก็คือของสวมใส่ที่ส่วนหัวนะ เป็นน้องกระต่ายนะครับ กับน้องแมว เดี๋ยวเราลองไปดูนะว่ามันน่ารักไหมนะครับ แล้วก็เป็นพวกกรอบแชทกรอบอวตารทั้งหลายนะครับ ใครสนใจก็ลองมาร่วมเล่นได้นะ เราลองมาดูส่วนหัวที่เขาแจกในกิจกรรมนี้นะ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ จะเป็นหัวตัวนี้นะ หัวน้องกระต่ายอีคลิปนะครับ กับอีกอันนึงคือเป็นน้องแมว Kitty I Miss You นะ ที่มันหันตูดให้เออ อันนี้ก็เท่ดีนะ มันหันตูดมาด้านหน้านะครับ เป็นแมวโชว์ ไข่แมวนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็เข้าร่วมกิจกรรมกันได้นะครับ กิจกรรมต่อมาคือสงกรานต์หรรษานะ สงกรานต์หรรษาเนี่ยมันก็จะมีเมนูต่างๆมากมายเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูทีละหน้านะครับ อันแรกก็คือเที่ยวรอบหมู่เกาะ เที่ยวรอบหมู่เกาะคือให้เราเอาพวกให้เราทำ quest เนี่ยเพื่อเอาของเนี่ยนะครับไปแลกไปแลกรางวัลนะ ให้เก็บค่าพลังงานเห็นไหมเชื้อเพลิงเรามี สี่สิบ ก็คือเชื้อเพลิงเนี่ยเราได้จาก quest พวกนี้แหละ เราก็ค่อยๆมาทำ quest ไล่ๆดูนะครับ แล้วก็ ของรางวัลที่ได้ก็คือถ้าเกิดความคืบหน้าถึงเนี่ยเราสามารถรับรางวัลตามเกาะได้นะ ของรางวัลก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ที่ใช้กับกิจกรรมนี้ทั้งหมดเลยนะ ก็จะมีปืนฉีดน้ำแจกด้วยนะ เป็นส่วนหลัง กิจกรรมนี้มีตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็ประมาณ สอง อาทิตย์เนอะ ถ้าใครมีเวลาก็มาเก็บ quest ที่อยู่ในเที่ยวรอบหมู่เกาะด้วยนะครับ อันต่อมานะครับ เป็นสงครามปืนฉีดน้ำนะ สงครามปืนฉีดน้ำเล่นคล้ายๆ เค วี เอ็ม นะครับ ก็คือสร้างตี้สามคนแล้วก็เข้ามาจับคู่นะครับ เพื่อจะลงไปยิงกันนะครับ สองฝั่งฝั่งละสามคนก็ ยิงด้วยปืนฉีดน้ำนะในเกมเดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะครับว่าเล่นยังไงเนาะ แล้วก็เวลาชนะก็จะได้ของรางวัลตามนี้นะ ที่เราสำคัญก็คือเราอยากได้ไอ้ขัน Clear Water เนี่ย แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เรามาลองวิธีมาดูวิธีเล่นนะครับ ก็คือเวลาเข้าไปเราจะได้ปืนนะ แล้วก็มีไอเทมพวก water bomb อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ที่มันจะเพิ่มค่าความเปียกชื้นให้ศัตรูนะ ถ้าค่าความเปียกชื้นของของผู้เล่นเต็มเนี่ย เราจะติดอยู่ในฟอง ถ้าเราเป็นฟองแล้วมีอยู่สองทางนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนเราอ่ะมากดที่ตัวตัวเราที่เป็นฟองเนี่ยก็คือจะเป็นการช่วยเหลือเพื่อนได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดฝ่ายศัตรูมากดเนี่ย มาแตะให้ฟองแตกก็คือเราจะตายนะครับ มันจะมีกำแพงทรายในฉากสามารถบล็อกการโจมตีได้บางส่วนนะครับ แล้วก็บล็อกการเคลื่อนไหวของผู้เล่นได้หมายถึงถ้าเราวิ่งไปชนเนี่ยมันจะเด้งนะครับ แต่เมื่อโดนโจมตีตามที่กำหนดแล้วกำแพงทรายจะหายไปก็คือเราสามารถยิงกำแพงให้หายไปได้นะครับ ผู้เล่นสามารถรับไอเทมได้จากช่วงเตรียมการก่อนแข่งขัน หรือรับจากจุดทรัพยากรในเกม ก็คือในเกมเนี่ยมันจะมีจุดที่จะ drop ไอเทมนะให้เรามาใช้กันได้นะ แล้วก็ไอพวกไอเทมทั้งหลายเนี่ยเราสามารถได้ก่อนเกมได้จากกิจกรรมนี้ด้วยนะครับ โดยไอเทมก็จะมีนี่นะครับไอห่วงยางนะครับ ก็คือสามารถใช้หลบหนีจากฟองน้ำได้หรือต้านทานการโจมตีสามครั้งนะครับ มันเป็นมันเป็นคล้ายๆห่วงยางนะให้เราใส่ป้องกันได้นะครับ Super Water Balloon เนี่ยก็คือเราสามารถยิงให้เลือกพื้นที่หลังจากช่วงเวลาหนึ่งจะเพิ่มค่าเปียกชื้นให้กับศัตรูนะครับ มันก็จะเป็นแบบคล้ายๆเป็น Area Damage นั่นเองนะ Pressure Boost Valve เนี่ยจะลดเวลา cooldown ของ Water Bomb เป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับ Water Balloon ก็คือเลือกพื้นที่แห่งหนึ่งแล้วก็มันคล้ายๆกันนะ แต่ว่า Water Balloon ก็คือปาไปที่จุดๆที่ศัตรูอยู่นะ Energy Drink เนี่ยจะเพิ่ม Move Speed อันนี้คือไอเทมในเกมการแข่งขันนี้คร่าวๆนะ เดี๋ยวเราลองไปเล่นให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีเล่นกิจกรรมสงกรานต์หรรษานะครับ ก็คือเราสามารถเนี่ยเอาไอเทมที่เราได้มาเนี่ยมาใส่ไว้ก่อนได้นะ คือเรา drop อะไรมาถ้าเราอยากเอามาใช้เนี่ยก็เอามาใส่ได้นะครับ โดยไอเทมพวกนี้มันก็จะ drop จากกิจกรรมนี้แล้วก็เราสามารถดูได้ว่ามันใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่าง Pressure Boost Valve เนี่ยมันจะลดเวลา cooldown ของ Water Bomb ใช่ไหม ถ้าเกิดเราใช้ Water Bomb เราอยากจะใช้ได้อีกเราต้องใช้ Pressure Valve นะครับ เราสามารถใส่อุปกรณ์เข้ามาได้นะ แล้วก็กดเริ่มต้นได้เลยนอกจากนั้นเวลาเข้าเกมมามันจะมีจุดเกิดไอเทมเราสามารถไปเก็บเพิ่มได้นะครับ กำแพงซ้ายเนี่ยเวลาเราโดนแล้วมันจะเด้งนะ ปัญหาคือมันชอบ มันชอบโหลดไม่ทันนะกำแพงอ่ะ อันนี้เราเราก็ไปบู๊เขาได้แล้วนะครับ ความชื้นเขาจะเต็มแล้ว แต่ว่ากำแพงเนี่ยมันชอบแบบแหลกอ่ะ มันโหลดไม่ทันนะ มันเล่นยากนะครับ เนี่ยเราก็เข้าไปบู๊เขาได้นะครับ เพราะว่าเขาเขาเสียเปรียบเรานะตอนนี้ นี่นี่เห็นไหมค่าความชื้นเขียวๆข้างล่างนะครับ ถ้าเขาเต็มเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะเขาจะแตะเอ่อเป็นฟองนะครับ เห็นคนนี้ไหมเห็นคนนี้ไหมคนนี้จะเต็มแล้วเขาวิ่งหนีไปแล้วนะครับ พอเราวิ่งไปเนี่ยไอ้ค่าความชื้นมันก็จะลดลงนะมันก็ทำให้เรา ทำให้เราไอ้นี่ขึ้นนะชื่อสีเขียวๆนี่คือชื่อเพื่อนของเรานะครับ นี่นี่ ต้องล่อให้เขายิงเพื่อนเราแล้วเรายิงซ้ำนะ เขาเหลือคนเดียวแล้วเราสู้ได้ ลุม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  เขาจะเขาจะชื้นแล้วเขาจะชื้นแล้ว อ่าเรียบร้อยนะแค่นี้เองเราก็จะจะชนะนะครับก็คือหาจังหวะยิงให้ดีนะ พอเราเกิดมาให้เรารีบวิ่งไปเก็บไอ้กล่องแรกก่อนนะครับ ส่วนกล่องสองเนี่ยกำแพงมันโหลดไม่ทันนะบางทีเราต้องยืนอ้อมๆนะครับบางทีเราไม่รู้ว่ามันอันไหนเป็นอันไหนเนาะ โอเคเราโยนไปโดนเขานะครับ <laughs> กำแพงมันเด้งมากเลยอะ โดนแล้วนะครับคนนี้คนนี้จะจะเปียกแล้วนะโอ้โห ได้หนึ่งคน เอ้ยเขาหลบได้อีกแล้ว โดนคนละนัดนะ อ้าวเขาโดนสอง เขาโดนแล้วอ่าโอเค มันต้องรอจังหวะเขายิงนะเพราะว่าปืนมันมีดีเลย์นะครับ เฮ้ยเขายืนนิ่งอ่ะเขายืนนิ่ง เขามาปั๊มรอบเฉยๆนะผมว่า เขาน่าจะมาปั๊มรอบเฉยๆ เอออันนี้เขาน่าจะมาปั๊มรอบเฉยๆนะทุกคน ที่เขาปั๊มรอบกันเพราะว่ามันมีกิจกรรมนี้นะครับกิจกรรม season เนี่ยให้เราต้องปั๊มรอบไอ้เจ้า ปืนฉีดน้ำนี่ด้วยนะ มันต้องปั๊มรอบปืนฉีดน้ำนะครับแล้วก็ค่าในสงครามปืนฉีดน้ำสามคนอันนี้ก็ปั๊มรอบได้นะครับสำหรับกิจกรรม season นะในรอบนี้ก็คือถ้าเราอยากได้ไอ้เจ้าเนี่ยครับ อันเนี้ยก็คือเรารับไปแล้วใช่ป่ะถ้าใครที่ยังไม่ได้เนี่ยเราเอามา top ร้อยเนี่ยในสัปดาห์ที่สองเนี่ยเราก็จะได้ไอ้ตัวออร่านี่นะครับแล้วยังไงก็ลองมาเล่นกันนะครับกิจกรรมต่อมาก็คือราชาแห่งคาร์นิวัลนะมันจะเอาไอ้เจ้าขันน้ำเนี่ย สะสมแล้วก็มาแลกรางวัลตามอันดับนะครับใครที่ได้อันดับ หนึ่งถึงยี่สิบ เนี่ยก็จะมีโอกาสไม่ได้มีโอกาสก็จะได้รับเจ็ตสกีเป็นสัตว์ขี่ speed สี่นะครับแล้วก็ปืนฉีดน้ำที่เป็นฉมวกอย่างเงี้ยหนึ่งอันนะครับเป็นส่วนหลังนะแล้วก็ มีพวกกรอบอวตารแล้วก็ของที่เอาไว้แลกในกิจกรรมนี้อีกด้วยนะครับซึ่งไอ้ของพวกที่ให้ดูเนี่ยมันเอาไปแลกอะไรได้บ้างให้เรามาดูที่ร้านค้าวันหยุดนะร้านค้าวันหยุดก็จะมี ชุด costume ใหม่นะเป็นชุดคล้ายๆชุด เหมือนเหมือนชุด lifeguard ป่ะที่อยู่ริมทะเลที่เอ่อใส่เป็นชุดคล้ายๆชุด lifeguard นะครับแล้วก็มีท่าทางนะเป็นท่าทางเต้นขี่ม้านะครับแล้วก็ กรอบแชทนะครับ อันนี้ก็จะมีหมวก Engineer Diving Goggle ให้แลกด้วยนะครับสำหรับผู้ชายและผู้หญิงนะครับ แต่ว่าไม่ใช่แลกสิอันนี้น่าจะเป็นกล่องสุ่มนะสำหรับคนที่อยากได้นะแลกได้เก้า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 ครั้งก็คือมีโอกาสได้ ส่วนหัวนะเป็น Engineer Diving Goggle สำหรับผู้ชายนะครับแล้วก็ Wide Angle Diving Goggle สำหรับผู้หญิงนะครับ แล้วก็ยังมีพวกของทำตัวต่างๆนะก็คือพวกอัปเกรด แล้วก็มีกล่อง ตีบวกด้วยนะซึ่งในกล่องตีบวกนี้มีกันแตกด้วยเป็นกล่องที่ค่อนข้างดีนะครับแลกได้สิบครั้งนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เป็น Tropical Salad นะครับที่เราเอาไปใช้แลกไอ้ของข้างบนพวก costume ได้นะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้นอกจากจะได้จากกิจกรรมแล้วยังมีในหัวข้อสตูปอวยพรนะก็คือสามารถเปิด Odin Blessing เพื่อหา ไอ้พวกของนี้ได้นะก็คือตีมอนตั้งแต่เลเวลสิบเก้าขึ้นไปนะครับซึ่งมัน drop ค่อนข้างน้อยนะเท่าที่ลองนะครับผมลองให้แล้วนะ สี่พัน stamina ที่ลองมาได้เจ้าสลัดสิบเอ็ดอันนะครับได้ตัวนี้ซีฟู้ดออนิกิริเนี่ยเพียงสี่สิบห้าอันแล้วก็ได้ตัว Clear Water หรือว่าน้ำในขันเนี่ยหกอันเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นที่เคยบอกว่ามันได้น้อยเนี่ยมันได้น้อยจริงๆนะสำหรับคนที่ดองโอดินไว้ก็ ไม่น่าพออยู่ดีนะ เพราะว่า สี่พัน เราได้แค่นี้นะครับ มันใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ นอกจากนั้นเราก็ยังเก็บได้ตามนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ลองเก็บเก็บดูนะ แล้วเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวเจ็ตสกีกับปืนฉีดน้ำไหม เดี๋ยวเราลองไปดูนะว่าของสวมใส่กิจกรรมนี้เป็นยังไงนะครับ เริ่มจากส่วนหัวนะ ส่วนหัวเป็น สำหรับผู้ชายนะ เป็น Engineer Diving Goggle นะ เป็น หัวสีขาวๆ แล้วก็ใส่แว่นตาดำน้ำ มีน้องปลาหมึกอยู่บนหัวนะครับ ส่วนของผู้หญิงก็จะเป็นอันนี้นะ แต่ว่าผมเปิดให้ดูไม่ได้นะ เพราะว่าผมเล่นตัวผู้ชายอยู่นะครับ ส่วนชุดแต่งกายนะ ชุดแต่งกายก็จะเป็นชุดคล้ายๆ lifeguard อย่างที่บอกนะ ก็คือมี เป็นชุดคล้ายๆชูชีพเนาะ ผมมองว่าชุดนี้ก็ก็ดูดีนะ ก็ดูก็ดูสวยดีนะครับ แต่น่าจะแลกค่อนข้างยากนะ ใช้ของค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนหลังที่มี ก็จะเป็นปืน ปืนฉมวกนะ เป็นปืนฉีดน้ำแบบปืนฉมวกนะครับ กับปืนนี้นะครับ ผมว่ามันก็ก็เท่ดีนะ ใหญ่ดี อันนี้อันนี้ส่วนตัวอยากได้นะครับ ส่วนสัตว์ขี่ที่แจกนะ จะเป็นเจ็ตสกีนะครับ ก็คือต้องได้ top ยี่สิบนะครับ ถึงจะมีโอกาสได้เจ็ตสกีนะ เป็นตัวนี้นะ ก็ ก็เท่อยู่นะ เท่อยู่นะ เออ เท่อยู่ เท่อยู่ มีตัวปรับแต่งได้ด้วย อันนี้ก็เป็นสัตว์ขี่ speed สี่นะครับ ถ้าได้กิจกรรมสงคราม top ยี่สิบ ก็จะได้ตัวนี้ไปด้วยนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมสงกรานต์นะครับ ที่เรามีโอกาสได้ costume ที่เป็นชุดส่วนหัวแล้วก็ส่วนหลังทั้งหมดนะครับ สามสี่ อย่างเนาะ ก็ถ้าใครมีเวลาก็เข้าร่วมกิจกรรมได้นะไอ้กิจกรรมสงครามนี่มันเล่นได้ทั้งวันนะ แค่หาตี้กับเพื่อนแล้วก็ลงไปลุยกันได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ